คุณเคยรู้สึกไหม บางครั้งการทำงานกลุ่มก็ยากกว่าที่คิด นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมด นี่อะ ยาย่า ส่วนนี่อัน ที่ต้องมาทำงานกลุ่มร่วมกัน มันจะเป็นยังไงนะหรอ เรื่องราวเริ่มขึ้นต่อจากนี้
ย่าได้อ่านเรื่อง mucous membrane pemphigoid มาหรือเปล่า เราจะนำเสนอแล้วนะ สัปดาห์หน้าต้องใส่ความครีเอทีฟด้วยนะ
เราก็อ่านมานิดนึงแล้วอ่ะแต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ งานมันเยอะอะเราอ่านไม่ทันแต่ว่าถ้าแบบเรื่องครีเอทีฟเดี๋ยวเราช่วยได้นะ
ย่าเรารู้เปล่าว่า mucous membrane pemphigoid เนี่ยเกิดในผู้ใหญ่หรือว่าเด็กมากกว่าแล้วผู้ชายหรือผู้หญิงมากกว่า
น่าจะเจอในผู้ชายมั้ง แล้วก็ พบได้หมดแหละไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ไม่แน่ใจอ่ะอ่านไม่ถึงเลยอันเนี้ย
ได้อ่านมาจริงปะเนี่ยรู้เปล่ามันเกิดในผู้หญิงผู้สูงอายุมากกว่า
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย ตอนนี้เรียนเลคเชอร์อย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพจนี้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังนึกถึง MMP อยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องราวในรอยโรคได้หรือไม่ เธอจำเจ็บร่วมเดือนใน female older adult มากกว่า เกิดจาก immune เหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังสงสัยผล biopsy อยู่หรือเปล่า เธอจำรอยแยกตรง mucosa ได้หรือไม่ เกิดตรงระหว่าง epithelium และ connective tissue เธอฟังแล้วยังเข้าใจอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที
เรานำเสนอสัปดาห์นี้แล้วนะย่าแต่ย่าไม่เตรียมตัวมาเลยอ่ะเราก็ไม่แน่ใจนะว่างานหน้าเราทำงานร่วมกับย่าได้หรือเปล่านะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังไม่จบนะ ยังมีต่อ 10 ปีผ่านไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการโหนกระแสค่ะและดิฉันนะคะสาวกันดารค่ะมาทำหน้าที่แทนพี่หนุ่มกรรชัยในวันนี้นะคะ กระแสวันนี้ค่ะเป็นโรคในช่องปากที่อุบัติขึ้นและถือว่าเป็น rare case นะคะที่เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลทันตกรรมคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ โรคนี้นะคะถือเป็นกลุ่มความผิดปกติทางภูมิคุ้มกันที่พบได้ในช่องปากนะคะ และวันนี้ค่ะเพื่อเป็นความรู้แก่ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะจึงได้เรียนเชิญทันตแพทย์หญิงพันทิพย์งามวงวานนะคะมาอธิบายให้แก่ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะและคุณหมอนะคะก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะคุณสาวและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอช่วยอธิบายเกี่ยวกับความผิดปกตินี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านทางบ้านได้ทราบได้ไหมคะว่าคืออะไรแล้ว มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเหรอคะคุณหมอ
ได้ค่ะ ความผิดปกตินี้นะคะ จะมีชื่อว่า Mucous membrane pemphigoid ค่ะ โดยจะพบได้ในผู้สูงอายุมีอายุประมาณ 60 ปีนะคะ มากกว่า 60 ปี แล้วก็พบได้บ่อยในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะพบอาการได้ในช่องปากค่ะคุณสาว
ค่ะแล้วโรคนี้นะคะเกิดขึ้นได้อย่างไรเหรอคะคุณหมอ
Mucous membrane pemphigoid นะคะ จัดอยู่ในกลุ่มโรคภูมิคุ้มกันทำลายตนเองที่ไม่ทราบสาเหตุของการเกิดที่แน่ชัดค่ะ แต่ก็มีการพบการรายงานนะคะว่าเกิดจากปฏิกิริยาทางภูมิคุ้มกันของแอนติบอดีกับแอนติเจนบริเวณ basement membrane หรือเกิด จากการที่ได้รับยาบางชนิดเช่นพวก furosemide penicillamine นอกจากนี้ก็อาจจะพบร่วมกับโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองอื่นๆอีกค่ะ
ค่ะแล้วผู้ป่วยค่ะว่าจะเห็นรอยโรคในช่องปากได้อย่างไรบ้างเหรอคะที่เด่นชัดค่ะ
บริเวณที่พบรอยโรคมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นเยื่อเมือกช่องปาก โดยที่จะมีลักษณะเป็นตุ่มน้ำใส หรือเป็นตุ่มน้ำที่มีเลือดอยู่ข้างใน ตุ่มนี้นะคะก็จะแตกออกภายใน 24 ชั่วโมง พบรอยโรคบริเวณเหงือก จะมีลักษณะเป็นแบบเหงือกอักเสบหลุดลอกออกมา แล้วก็ยังอาจจะพบ ที่อื่นอีกก็คือเช่นพวกเยื่อบุกระพุ้งแก้มเพดานปากหรือที่ลิ้นค่ะ ผู้ป่วยจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนร่วมกับมีอาการร้อนในภายในช่องปากด้วย แล้วก็จะมีอาการประมาณ 1 สัปดาห์จนถึง 1 เดือนค่ะ ถ้ายังไม่ได้รับการรักษาที่เหงือกนะคะจะเกิด รอยโรคเรียกว่า desquamative gingivitis แล้วก็อาจจะเกิดอาการแทรกซ้อนในกรณีที่มีการลุกลามไปที่ตาได้เป็นแผลที่คอเนีย สามารถทำให้ ตาบอดได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็คำถามต่อไปนะคะอาจจะดูลึกล้ำไปสักนิดนะคะแล้วมันจะมีการวินิจฉัยอย่างไรเหรอคะคุณหมอว่าเป็นความผิดปกตินี้ค่ะ
ค่ะคุณสาวสำหรับคำถามข้อนี้ก็คือ ยากที่จะตอบแล้วก็ลึกไปจริงๆ แต่ถ้าจะให้อธิบายก็คือความผิดปกตินี้สามารถวินิจฉัยได้ทางวิทยาศาสตร์ โดยที่ผู้เชี่ยวชาญค่ะจะทำการ biopsy จาก perilesional mucosa ในภาพนะคะจะสังเกตได้ว่าพบเป็นรอยแยกระหว่าง surface epithelium แล้วก็ underlying connective tissue ค่ะ และจะมีการทำ direct immunofluorescence จะเห็นเป็น band เส้นตรงแนวยาวของ immunoreactant ซึ่งจะได้แก่พวก IgG IgA แล้วก็ C3 บริเวณของ basement membrane ค่ะ และสิ่งที่คุณหมอจะต้องวินิจฉัยให้แยกออกจากกันจากความผิดปกตินี้นะคะ ก็คือ Pemphigus vulgaris แล้วก็ bullous pemphigoid ค่ะ
ค่ะ <coughs> ค่ะคุณหมอก็ถือว่าวันนี้ได้ข้อมูลที่ค่อนข้างครอบคลุมนะคะที่ทำให้ท่านผู้ชมเข้าใจกับ Mucous membrane pemphigoid มากยิ่งขึ้นนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอ พันทิพย์มากๆนะคะที่ให้ความรู้ความเข้าใจแก่ท่านผู้ชมในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะและช่วงต่อไปค่ะพักชมสิ่งที่น่าสนใจต่อไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีอัน สบายดีไหม นี่ก็10 ปีแล้วนะ เธอได้ดูรายการโหนกระแสที่เราไปออกหรือเปล่า ตอนนี้เราเข้าใจ mucous membrane pemphigoid มากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ จะเป็นอะไรไหมถ้าเราจะอยากเจอเธออีกครั้ง
ย่า ย่า ไปอ่านหนังสือเรื่องมูคัสเลย <laughs>